สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็พบกับผมคนเดิมนะฮะ
สวัสดีครับ
ผมมัชนะครับ เนียมมีศรีครับ เป็นผู้แนะนำการลงทุนครับ และผมอยู่กับ
ครับผมผมเจนะครับผู้แนะนำการลงทุนครับ
ก็มาถึงหัวข้อของเราครับคุณเจ เรามาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆนะเรื่องมันดูจะเหมือนจะเบสิกนะครับ
อืม
เกี่ยวกับการเก็บเงินนะ
อืม
ว่าเราเนี่ยควรจะวางเงินไว้ที่ไหนดีครับ เงินสด เงินฝาก
อืม
กองทุนรวมตลาดเงินฮะ ฟังดูง่ายๆแต่จริงๆนะผลลัพธ์ของสามสิ่งสามแหล่งนี้เนี่ยต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับคุณเจ
อืมก็อยากจะบอกนะครับว่าสุดท้ายเนี้ยก็คือ
อืม
อยากให้มีการกระจายลงทุนในหลากหลายหลากหลายที่นะครับไม่ควรกระจุกไว้ที่เดียวเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย
อืม ครับ อือฮึ
ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมการกระจายไว้ก่อนมันก็ช่วยให้เรามีทางเลือกในการทำสิ่งนั้นนะครับก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้น
อืม ครับ ได้เลยครับผมก็เก็บเงินนะครับไม่มีถูกหรือผิดครับขึ้นอยู่กับเป้าหมายแน่นอนที่สุดนะครับเงินเฟ้อคือศัตรูเงียบๆของทุกคนนะครับเงินสดเงินฝากกองทุนรวมตลาดเงินให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันมากๆสามหัวข้อนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ
อืม อ่าครับผมก็คืออย่างจุดแรกเนี่ยที่บอกว่าขึ้นอยู่กับเป้าหมายอ่ะจริงๆแล้วก็ค่อยมีก็ได้เป้าหมายอ่ะให้เรามีเงินก่อนแล้วเดี๋ยวเป้าหมายมันก็จะมาเองแล้วชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ครับ อืม ทำความเข้าใจครับนิยามเงินเนี่ยบางทีมันมันใกล้ตัวจนเราลืมไปว่าจริงๆนิยามมันคืออะไรนะง่ายๆเลยฮะเงินเนี่ยเหมือนก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะเป็นตัวกลางที่อย่างน้อยว่าเราซื้อของซื้ออะไรเนี่ยก็ใช้สิ่งนี้แหละแทนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับมันจะเป็นการวัดมูลค่าอย่างเช่นว่าโทรศัพท์ถ้าจะอยากจะรู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรไม่ดีกว่าเนี่ยบางทีเงินเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นการเปรียบเทียบหรือว่าไปบอกว่ามูลค่าของสิ่งนี้เนี่ยดีกว่าไหมหรือเป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืม แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการเก็บรักษามูลค่านะครับยิ่งมีเยอะมันก็มีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนเป็นการสร้างความมั่งคั่งหรือว่าความรวยกับเราแต่ก็ต้องระวังเรื่องอะไรครับคุณมัด
อืม ถูกครับ เรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองฮะคือถ้าเกิดเราไม่จัดการเงินเงินก็จะจัดการเรานะครับผมเรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ
อืม อืม ครับผม ก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ให้มองในเรื่องของเก็บเงินก่อนเข้าสู่เนื้อหาแรกกันก็คือเงินสดมันก็คือเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับผมมันสามารถใช้ได้ทันทีต้องการอะไรตอนไหนมันก็ใช้ได้เลย
อืม อืม ครับยุคดิจิตอลนะฮะแม้ว่าการจ่ายเงินผ่าน
อืม
คิว อาร์ Code และบัตรเครดิตจะสะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าเงินสดเนี่ยยังสำคัญเหมือนที่ผมเล่าไปนะฮะไม่มีเงินสดเนี่ยจ่ายตังค่าหมูกระทะไม่ได้นะครับผม
อืม
เพราะมันเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่ใช้ได้เสมอเห็นไหมเรื่องจริงเลยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบเช่นแบงก์ล่มบ้างอะไรบ้างหมูกระทะไม่รับเงินสดเนี่ยยังไงเออไม่รับเงินโอนอะไรเงินเงินสดเนี่ยก็จะใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับคุณเจ
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่เลยครับ
แต่ข้อเสียก็มีนะครับเงินสดเนี่ยมีข้อดีที่
อ่าข้อดีก่อน
หลายคนเลือกใช้ครับอืม
อ่าโอเคก็คือมันง่ายที่สุดมันพร้อมใช้ทันทีต้องการอะไรใช้ไปเลยซื้อไปเลยจ่ายไปเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่า
ครับผม
มันไม่ต้องมากังวลอะว่าเน็ตจะล่มหรือเปล่า
อืม
แอปจะล่มหรือเปล่า
ครับ
นะครับจริงๆผมก็เคยมีแบบเน็ตหมด อย่างเงี้ยแล้วไม่ได้พกเงินสด แล้วทำไงอะรู้ว่า
เป็นไงครับคุณเจ
ผมก็โชคดีอันนี้ที่ผม อาจจะขอแบบ
อืม
เดี๋ยวมาจ่ายได้อะไรเงี้ย
อา
อันนี้ก็โชคดีไป แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของที่แบบเราคุ้นเคยกันแล้ว
ครับ
นะครับ ก็รู้สนิทสนมเชื่อใจกัน อันนี้ก็แต่ว่าก็ไม่แนะนำอันนี้ แล้วเล่าทำไมนะ
จริง จริง ๆ ผมนึกอีก
<chuckles> เหรอ
อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ผมขอจังหวะเข้าในเรื่องนั้น
อืม
ใน ในที่ที่
อืม
ที่เหมาะสมกว่านี้ก่อนดีกว่า อา เจไปต่อได้เลยครับ
อืมก็เลยจะบอกว่าก็นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเราพกเงินสดนะครับ
อืม ครับ
อืม แต่ว่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันอย่างที่ผมได้บอกมันก็ทำให้เราอุ่นใจ
ครับ
นะครับผมถ้าสมมติว่าตอนนั้นเงินหมด เงินสดไม่มีแอปล่ม ถ้าเราไม่มีคนที่แบบเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราหรือให้เรายืมหรือว่าให้ความช่วยเหลือเราอ่ะโอ้วันนั้นเราน่าจะแย่แน่เลย
ครับ อะฮะ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ผมแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งครับ
อืม
ตอนมาทำงานที่ Lief เนี่ย ผมก็ผ่านงานแบงก์มาก่อนนะครับ
อืม
อยู่ธนาคารหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเป็นเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ก็คือเคาน์เตอร์บนน่ะ ถ้าเข้าไปก็คือเจอผมนั่งรับเงิน นั่งฝากถอนโอนจ่ายเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วลูกค้าบางคนก็เอาเงินมาเป็นตั้ง ๆ เพื่อจะเอามาฝากเงิน
อ่าอ่า
Day one ของผม ผมจำได้เลยสาขาอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ลูกค้าถือถุงแบบถุงใบใหญ่ ๆมา
ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็แบงค์พันมันจะเป็นมัดหนึ่งมันจะแสนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็วางปาก
อ่าครับ
ๆ ๆ ๆ เป็นลานอย่างเงี้ย ผมนั่งนับแบบแบงค์พันครั้งแรกในชีวิตที่เข้า เข้างานแบงก์อะนะ อุ๊ย มันแบบบึกแบงค์พันเป็นปึก ๆ เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า โอ้โฮ มันจับต้องได้อะ นี่คือความร่ำรวยของเรา
อืม
มันจับต้องได้คุณเจ
อืม อ่าใช่ดี
เสียอย่างเดียวแหละ มัน มันไม่ใช่ของเราแค่นั้นเอง
อ่า
<chuckles> นี่คือประเด็นเลยนะ
ใช่ มันก็
เออ
ไหนๆก็เราก็มีเรื่องที่มันปะปนไปทั้งเงินสดเงินฝากใช่ไหมแล้วก็เงินลงทุนทีเนี้ยมันก็อีกเรื่องนึงนะครับ
อา
ก็คือเงินสดอะอย่างที่คุณมาได้บอกคือมันเห็นมูลค่าเลยอะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าบางทีถ้ามันเป็นในแง่ของเงินฝากอะบางทีเราไม่ได้รู้สึกถึงมูลค่าที่แท้จริงของมันขนาดนั้นอะเพราะว่ามัน
ครับคุณค่าแท้จริง
กดปุ๊บก็หายไปเลยมาอะไรอย่างเงี้ยอืมก็อีกเรื่องนึงครับ
อืม เค
แล้วก็เป็นการสำหรับใช้จ่ายในประจำวันนะครับ หรือว่าเป็นเงินฉุกเฉินได้
อือฮึ
ซึ่งนะครับผมก็แนะนำนะครับผมว่าอ่าถ้าไม่รู้ว่าจะเก็บเงินสด
ครับ
นะครับผมประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ก็อย่างน้อยก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ของอะไรครับคุณเจ?
ของเงินเดือนก็ได้เก็บไว้สำรองไว้ก่อนอาจจะเป็นคนสายโอนอยู่แล้ว
อา
ก็สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็ได้
น้ำหนักตัว
<chuckles> ของของเงินเดือนครับหรือหรือนะครับก็อาจจะเป็น
ออกเงินเดือนนะ อะฮะ
เจ็ดถึงสิบห้าวันอ่าเจ็ดถึงสิบสี่วันประมาณสองสัปดาห์ของค่าใช้จ่ายเรา
ก็ลองดูว่าวันหนึ่งเราใช้จ่ายกี่บาท
อืม
วันหนึ่งสัก ห้าร้อย ก็คูณไป เป็นคูณ เจ็ดคูณอะไรก็สามสามสี่พันห้า
อ่ะ ประมาณคูณเจ็ดคูณสิบสี่
อะไรงี้ อา ครับผมอืม
ใช่เพื่อให้เพียงพออย่างน้อยสองสัปดาห์
อือฮึ
นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นแต่ว่ามันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูก
ใช่
ใครชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนได้เลย
ถูกต้องครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้ทำครับ ผมไม่มีไม่มีกระเป๋าตังค์ด้วยซ้ำทุกวันนี้นะครับ
<chuckles> อืมอ่าข้อเสียที่ต้องระวังก็เหมือนที่ได้พูดพูดคุยกันไว้แหละนะครับผมก็หายแล้วหายเลย
ครับ ใช่ เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ครับ
เจ็บเลยนะครับทำอะไรไม่ได้
บางทีเปียกปลวกกินก็มีนะ
อืม
หายไปเลย
หายไปเลยใช่แต่ว่าก็เหมือนก็เอาไปแลกได้ใช่ไหมกับธนาคารหรือเปล่า
อา เหมือนจะได้ ผมมีเหมือนกันนะบานเปียก
อืม
ๆ เลยครับ วันนั้นแหละนะครับ ช่วงทำงานอยู่แบงก์นี่คือมือเปียก แบงก์อะเปียก
อืม
จับแล้วมันแบงก์เปียกเนี่ย เออ ต้องแชร์อีกแล้วเนี่ย Talkative ผมเคยเรียกว่าทำงานแบงค์ใช่ไหมมันจะมีเครื่องปั่นเงินใช่ไหมเราต้องกระทบเงินต้องกระทบเงินทุกวันว่าเงินมันตรงกับในระบบหรือเปล่าใช่ไหมผมกระทบมันไม่ตรงคุณเจมันไม่ตรงแบงค์ยี่สิบหายไปแบงค์หนึ่ง
เออ อ่ะเห็นเห็นเห็น อืม อืม อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
เออ ผมก็นึกว่าผมมาทอนเงินเกินบ้างหรือว่าอะไรบ้างเนี่ยเราก็เออเราเผลอหยิบใส่กระเป๋าวะเครียดเลยไปดูล็อกเกอร์ไม่มีสูตรก็ไม่มีเก๊ะอะไรไม่มีเลยแล้วก็นั่งนับนั่งนับมือนั่งนับมือสามรอบอะเครียดคิดว่าต้องออกเองแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ออกเองก็ไม่ใช่เรื่องแบบว่าที่ถูกนะเขาอยากให้เราหาให้เจอมากกว่าใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เราก็มานั่งนึกดีๆแล้วก็นั่งไปนับไปนับมาแบงค์มันติดกันคุณเจ
อ่า
แบงค์ยี่สิบอะมันเป็นแบงค์แบบใหม่ที่มันเป็นกระดาษเงาเงาผมเรียกไม่รู้เรียกว่าอะไรอันนั้นอะถ้ามันโดนน้ำมันติดหนึบเลยแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนสุญญากาศมันจะแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่ดึงไม่ออกเครื่องปั่นเงินก็ปั่นไม่เจอ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออนี่คือแชร์มาแชร์ให้ฟังว่าเงินสดเนี่ยมันมีพวกเนี้ยเยอะนะเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อเฮ้ยผมเข้าใจคือผมก็ไม่ชอบเหมือนกันพวกที่เป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ใหม่อ่ะบางทีมันลื่นมันติดมัน
เออ ใช่ จริง
เวลามันควักออกมาใช้จ่ายบางทีมันติดกันจริงๆเออมันอืมผมก็เห็นด้วยผมก็ชอบแบบเก่ามากกว่า
จริงจริง ผมก็เลยแก้ปัญหาเลยครับผมไม่พกเงินสดเลยใช่
ก็อาจจะเป็นทางเลือกเพราะว่าเราพิจารณาแล้วไงว่าเงินสดแบบนี้มันไม่
เออ
work
ใช่แล้วเงินในบัญชีก็ไม่มีเหมือนกันนี่คือการการแก้ปัญหาของผมอะ
อืม แสดงว่าอยู่ในเงินลงทุนใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช้หมดแล้วนะคุณเล่นฮะไปต่อครับคุณเจ
โอเค โอเคต่อมานะครับก็อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันไม่เติบโตนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันก็ในส่วนของเงินสดก็ยังไม่ต้องซีเรียส
อืม อือฮึ
อย่างน้อยขอให้มีเก็บก่อนนะครับจะได้มีใช้จ่ายในอนาคตหรือที่ต้องการ
ครับ โอเค
แล้วก็อ่านี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการพกพานะครับถ้าอยากจะสะดวกสบายพกแบงค์พันเงี้ยพอมันหายมันก็ฟิวหายไปหมดเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันพกแบงค์ย่อยแม่งก็เอ้ยมันขอไว้ครับ
ใช่ <chuckles>
มันก็เยอะมันก็เยอะมันก็แบบพองๆกระเป๋าตุงมันก็จะลำบาก
ไปต่อเลย อ่าเข้าใจได้
ใช่ครับอืมครับอ่าก็เป็นเงินฝากธนาคารอันนี้ก็คือหลายๆท่านทุกๆคนนะครับที่อาจจะเริ่มโตและเริ่มใช้โทรศัพท์เริ่มอะไรเป็นแล้วก็จะมีบัญชีธนาคารเพราะว่ามันสะดวกสบายใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องลำบากพกอะไรเยอะด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีเงินฝากธนาคารก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นออมทรัพย์ก็คือฝากทั่วไป
เงินฝากธนาคาร ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมหรือว่าฝากประจำ
อือฮึ
ฝากประจำก็ก็จะมีรอบของเขาแหละว่าฝากกี่เดือนก็จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นลงทุนได้นะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอาจจะแบบเป็นการฝากประจำก่อนทีละ
อืม อ่า
สามเดือนหกเดือนพอมันออกอ่าพอครบกำหนด
ครับ
ก็ไปลงต่อในสามเดือนหกเดือนต่อๆไปมันแบบสร้างผลตอบแทนขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยมีความเสี่ยงมาก
อืม ครับผมผมก็เชื่อว่าการฝากอ่าเรียกว่าบัญชีออมทรัพย์หรือฝากประจำเนี่ยค่อนข้างจะเป็น first step ของทุกๆคนเลยแหละเนาะใช่ไหมครับอ่าฮะ
อืม อ๋อใช่ครับใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆในการลงทุน
คือบางทีมันก็สั้นๆอย่างเงี้ยแหละเออ
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของบัญชีดิจิตอลด้วย
ครับ
นะครับผมก็ผมคิดว่าก็โอเคก็โอเคอยู่นะ หนึ่งจุดห้า
อ่าฮะ
นะครับอืมก็ไม่ได้แย่หรือว่าลองดูพิจารณาของค่ายอื่นๆด้วยก็อาจจะมีมากกว่านั้นแต่ก็ต้องศึกษากฎเกณฑ์ให้ดีๆนะครับ
ครับผม
อ่า เป็นไงบ้างครับ กฎหมายเขาว่าไงนะครับคุณมัด
บอกว่าเขาคุ้มครองเงินฝากเนี่ยสูงสุดแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะครับผมหมายความว่าถ้าใครเนี่ยร่ำรวยกว่านั้นเนี่ยมีอยากจะฝากธนาคารมากกว่านั้นเนี่ยก็อยากให้แบงก์คุ้มครองทุกบาทเนี่ยก็ต้องอาจจะแบ่งแบ่งล้านละแบงก์นะครับอืมก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ซีไม่ไม่ได้มีความคิดหรือมีความกังวลว่าแบงก์จะต้องล้มละลายหรืออะไรที่แบบเงินเราสูญหายไปเนี่ยก็ก็แล้วแต่ท่านเนาะว่าจะซีเรียสหรือ
อืม อืม อืม
concern กับมันแค่ไหนนะครับแต่ก็มาแชร์ให้ทราบกัน
อืม ก็คือมันก็ยังมันก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่แหละ ส่วนที่เหลือเราควรเราเรารู้อยู่แล้วว่าขนาดฝากเงินยังมีความเสี่ยงอ่ะส่วนที่เหลือเราก็ควรที่จะแบบกระจายบ้างไปเพิ่ม
มีอยู่แหละอืม อืม ครับ
อ่า
จริง
โอกาสสร้างผลตอบแทนมากขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วขนาดฝากเงินเฉยๆมันยังมีความเสี่ยงเลยใช่ไหม
จริงจริงจริง อ่าใช่ครับใช่
นี่ครับผม
จริงก็แต่ว่าจริงๆก็มันดีขึ้นมากๆนะถูกไหมเจถึงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีเรามีความปลอดภัยที่พัฒนามาทำให้มันใช้อย่างสบายใจได้มากขึ้น
อืม ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น
อืมที่เห็นชัดๆเลยก็คือ
อืม
โอ ที พี คุณเจก็มาดูเป็นอะไรที่มันเป็นเส้นผมบางภูเขามากๆเออถ้าถ้ากลัวว่าเราจะยืนยันตัวตนอย่างไรเนี่ยเราก็แค่ส่งรหัสชั่วคราวไป
เออ อ๋อทำไม อ่าอ่าอ่า
ก็ยืนยันได้แล้วถูกไหมเพราะคนที่ใช้แบงค์ได้คนที่ใช้โทรศัพท์ได้ก็มีแต่คนที่เป็น
อืม
user เท่านั้น
อืม
โอ ที พี เนี่ยมันควรจะมีตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วมันดูเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขามากๆที่เห็นด้วยไหม
ครับ เห็นด้วยครับ ครับ มาในส่วนของเงินฝากต่อ อ่าไหนคุณมัดอธิบายในเรื่องของข้อดีหน่อย
เงินฝาก ฝากนะอันนี้เงินฝากนะเออมันดีเพราะว่าหนึ่งก็คือสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้อันตรายแล้วนะพูดถึงว่าความเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัยมันดีขึ้นมากๆเลยมี
ฝากเงินฝาก อืม
โอ ที พี มีเทคโนโลยีนะครับมีบัตรเครดิตบัตร เอ ที เอ็ม ที่สามารถกดเงินสดได้ด้วยนะถ้าต้องใช้เงินสดนะแถวสมัยนี้เนี่ยมีการโอนเงินออนไลน์ช็อปออนไลน์เนี่ยก็อยู่ในแบงค์ทั้งนั้นไม่งั้นต้องเอาเงินสดอะวิ่งไปฝาก
อืมอืม อืม
เอทีเอ็ม
อืม
ไปหาธนาคาร
อืม
จะซื้อแบบ ไอโฟน สิบเจ็ด อย่างเงี้ยถูกไหมเอาเงินสดถือไปก็ไม่สะดวกใช่ไหมฮะ
อืม อืมมีความเสี่ยงด้วย แล้วก็มีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย
ใช่ ถูกๆต้องใช่
เป็นเงินฝากก็ปลอดภัย เราไม่ต้องกลัวว่าหมด เพราะสุดท้ายเป้าหมายคือจ่ายค่าของเลย
อ่าใช่ครับถูกต้องฮะ
เดี๋ยวผมก็มีเรื่องของข้อเสียมาแชร์ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวอธิบายก่อน
อ่าได้ มีดอกเบี้ยครับแม้จะน้อยก็ตามแต่มันไม่ใช่ศูนย์นะคุณเจอ่าอาจจะไม่ชนะเงินเฟ้อหรอกแต่อย่างน้อยก็ถือว่าไม่ก็ไม่ใช่ไม่ได้อะไรนะ
อืม มันก็ยังพอได้กลับมาบ้างแหละใช่ไหมในรูปแบบเงินฝาก
ถูกไหมครับศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์จุดศูนย์สองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีครับฝากประจำดอกดีกว่าด้วยนะฮะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลาการฝากด้วยแต่ว่าก็มีข้อจำกัดเนาะบางทีถอนก่อนอะไรก่อนก็ก็เขาเอาดอกคืนนะ
อืม อืม เหรอครับ
เอาจริงครับใช่ใช่เงินฝากเหมาะกับคนที่มีการเก็บระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการแบบสำรองเงินฉุกเฉินเอาไว้และต้องการใช้ประมาณปีสองปีข้างหน้าเนี่ยก็ฝากเงินไว้ก็ได้นะครับผมอืมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยเป็นหลักอ่านไปแล้วนี่นะขออภัยฮะไปครับพูดถึงข้อเสียกันบ้างคุณเจ
อืม อืม อ่ะ อ่ะเป็นไงบ้างคุณมัดไหนเล่าให้ฟังซิ
ก็แน่นอนครับดอกเบี้ยมันมีก็จริงแต่มันก็ต่ำถึงมันจะดูเป็นข้อดีนะแต่ในขณะเดียวกันคือมันต่ำถ้าจะเอาเป้าหมายว่าอยากจะลงทุนอยากจะมีเงินที่มันงอกเงยเนี่ยดอกเบี้ยต่ำเกินอันนี้คือมองเป็นข้อเสียได้เลยถ้าจะมองเป็นการเติบโตที่จะเอามาใช้ในยามเกษียณก็ตามหรือแบบ
อืม อืม อ่าอ่า ครับ
แค่อยากจะเอาเงินไปวาง
อืม
ที่หนึ่งเนี่ยถ้าต้องการไม่ให้มันหายถือว่าดีแต่ถ้าเกิดต้องการให้มันงอกเงยเนี่ยนี่มองเป็นข้อเสียเลยเพราะว่ามันได้ดอกน้อยนะครับผม
อืม อืม
ต่อให้เป็นฝากประจำก็ตามนะฝากประจำเองเนี่ยก็มีการถอนแล้วมันเสียดอกเกือบหมดเลยนะฮะบางคนเขามันเรียกว่าบางที่เนี่ยเขาเอาดอกคืน ถ้ายังไม่ถึงกำหนดที่ต้องแบบว่าจ่ายดอก
อืม
ของเอ่อสัญญาเขาอะคือบางที่เนี่ยเขาจ่ายดอกก่อนเลยนะครับฝากประจำหนึ่งปีอย่างเงี้ยเขาจ่ายดอกกันเลยในเจ็ดวันเจ็ดวันผ่านไปเขาได้ดอกแล้วนะลูกค้า
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าถ้าอยู่ไม่ถึงปีแล้วเขาถอนหรือปิดเนี่ยเขาคำนวณดอกคืนใช่ครับอันนี้เหมือนผมมีประสบการณ์ตรงว่าผมขายอันนี้มาก่อนก็คือเจ็ดวันได้ดอกแต่ลูกค้าถอนไม่ได้จนกว่าจะถึง ซึ่งเหมือนมีเงินใช้แล้วไงอืมมองเป็นข้อดีก็ได้นะแต่ว่า
อืม อ๋อ
มันก็ถ้าเทียบกับอ่านการลงทุนอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีข้อจำกัดว่าแบบห้ามถอนอย่างไรมันไม่มี lock up period เนาะถ้าไอสิ่งที่
อืม
Lief เราดูแลนะไม่ค่อยมีนะตรงนั้น
อืม
นะครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อเสียที่อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ใช้เป็นการ
ครับผม
เงินฝากรูปแบบที่เป็นการสแกนจ่ายก็คือบางร้านนะบางทีก็อาจจะรับแต่เงินสดใช่ไหม
ครับ อ่า
เพราะว่าบางทีอ่ะร้านก็อาจจะมีในเรื่องของข้อจำกัดที่ว่า อาจจะ มันมีข่าวไงที่แบบโจร
อื มมัน
สลิปปลอมหลอกโอนว่าแบบ
มัน อ่าฮะ
โอนให้แล้วและบางท่านก็อาจจะไม่ได้สังเกตในกรณีแบบบางทีคนเข้าร้านเยอะๆอะไรอย่างนี้หรือแม้แต่กระทั่งบางทีผมเห็นข่าวนะก็แบบ
ครับ
กังวลเรื่องของที่แบบต้องมาค่าใช้จ่ายย้อนหลังในการยื่นสิ้นปีอะไรด้วยเปล่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจทำให้แบบ
อืม
รับแต่เงินสด
อืม
ใช่ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดตรงนี้ด้วย
โอเคเงินเกินล้านบาทเนี่ยต้องกระจายหลายธนาคารครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งอย่างนะแต่ว่าใครสะดวกก็ลองดูครับ
อืม
ต้องต่อให้ฝากทั้งชีวิตเงินก็ยังแพ้เงินเฟ้ออยู่ดีครับเงินฝากจึงเหมาะสำหรับการเก็บเงินระยะสั้นไม่ใช่การสะสมระยะยาวนะครับผม
อืม อืม เงินสดก็คือเราถือเงินสดไว้กับตัวใช่ไหมเงินฝากก็คืออยู่ผ่านแบงก์อยู่ผ่านแอปพลิเคชัน
อืม ครับ ถูกครับ
แล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยอันนี้เราจะมองเป็นเรื่องของเพื่อเป้าหมายการใช้จ่ายในเร็วๆนี้แหละ
อ่าฮะ
นะครับผมหรือว่า หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย ในรูปแบบเป็นการลงทุนที่เป็นแบบเสี่ยงน้อย
อือฮึ
นะครับเพื่อเป็นไว้สภาพคล่องไว้ใช้ในอนาคตช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นการพูดของเรื่องกองทุนรวมตลาดเงิน
ครับผม
นะครับอืม
อ่ามีอะไรบ้างก็ไล่ไปนะครับพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับผมหรือว่าเงินฝากธนาคารระยะสั้นหรือว่าตั๋วเงินคลังนะครับผมอันนี้เรียกว่ากองทุนเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็จะเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมความเสี่ยงเนี่ยต่ำมากๆผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผมเรียกว่าสูงกว่าเงินฝากแหละนะครับสูงถึง
อืม
สองถึงสาม เท่าเลยก็เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วเริ่มต่อสู้กับเงินเฟ้อได้บ้าง
อ่าเริ่มมีโอกาส
อ่าเริ่มมีโอกาสอ่า
มีโอกาสชนะได้แล้ว
นะครับเรียกว่ามวยเริ่มถูกคู่น้ำหนักเริ่มเท่ากันนะครับ
อืม อืม
หนึ่งถึงสอง วันทำการคือมันมีความเรียกว่ามันมีเรื่องสภาพคล่องที่เป็นข้อได้เปรียบเนาะ
อืม
ต่อให้เป็นการลงทุนเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าลงทุนในหลักทรัพย์ที่เสี่ยงเนี่ยบางทีมันมีข้อจำกัดเรื่องของ T บวกนี่แหละพวกระยะเวลาชำระราคาเนี่ยถูกไหมฮะมันอาจจะไม่มีสภาพคล่องมากพอแต่ก็ไม่ได้นานเกินไปนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกนี้เนี่ยมันจะซื้อง่ายขายคล่องนิดนึงก็เหมาะสำหรับที่ว่าอยากจะสำรองเงินไว้เพื่อรออะไรบางอย่างอย่างเช่นเห็นโอกาสลงทุนในหุ้นสหรัฐอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะรออะไรบางอย่างที่แบบอาจจะเป็นจังหวะหุ้นร่วงก็ตามหรือค่าเงินบลาบลาบลาเราก็สำรองไว้ที่นี้ที่หนึ่งได้เพื่อให้พร้อมทุกเมื่อเวลานะครับผม
อืม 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 อืม
อ่ะที่สำคัญเนี่ยอันนี้ใช้เงินน้อยนะเพราะว่าขั้นต่ำในการเริ่มต้นเนี่ยไม่กี่บาทเท่านั้นเอง
อืม
ใช่ไหมครับอืม
อืมใช่แล้วก็นิดนึงถึงแม้ว่าต่อให้มันแค่มีโอกาสชนะเงินเฟ้อแต่ว่าไม่ได้ชัวร์ว่ามันจะชนะเงินเฟ้อไหมแต่ที่แน่ก็คือโอกาสที่มันสร้างผลตอบแทนมันมากกว่าทั้งสองสิ่งที่กล่าวมา
ครับ อืม อ่าฮะ
อยู่แล้วเพราะว่าเนี้ยมันเรื่องของการลงทุนแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่นะครับ <coughs> เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝากแต่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับผมเหมาะสำหรับใช้เป็นที่พักเงินเหมือนที่ผมเล่าให้ซาเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ
อืม อืม อืม
เยี่ยมนะครับผมมีข้อดีผมแบ่งข้อดีข้อเสียมาดังนี้นะครับ
ได้ โอเค
ข้อดีนะผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากครับ
ไงบ้าง
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อืม
สองถึงสาม เท่าเลยความเสี่ยงต่ำมากนะครับถ้าเทียบกับหลักทรัพย์อื่นๆนะเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าเงินฝากธนาคารเนี่ยมีโอกาสขาดทุนน้อยมากๆนะครับใครที่รับความเสี่ยงได้ต่ำจริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเลือกในการลงทุนที่ค่อนข้างดีนะ
อืม อืม ครับอืม เป็นจุดเริ่มต้นได้เลยอ่า
หรือจุดจบก็ได้นะในมุมของสมมติเกษียณแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืมได้เช่นกัน
เออบางท่านก็อาจจะเรามีโอกาสได้คุยแหละคุณเจอาจจะได้คุยนะลูกค้าที่แบบอาจจะเลือกกลัวการลงทุนไปแล้วเพราะว่าอาจจะมีแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีมากนะจริงๆการลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แย่นะหากเกษียณแล้วเนี่ยหรือว่ารับความเสี่ยงได้ต่ำจริงๆอ่ะก็อย่างดีอย่างดีก็ไม่ใช่ศูนย์อ่ะที่ได้กลับมาถูกไหมครับ
อืม อืม อืมใช่เพราะว่าบางท่านก็มีแบบมีความมั่งคั่งอยู่ในตัวแล้วอ่ะก็คือแบบมันก็ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนที่มากนักหรือว่าไม่ต้องเพิ่มความเสี่ยงอะไรขนาดนั้นเพียงแค่ว่าให้เป็นการลงทุนและมีผลตอบแทนเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อเพียงพอในการใช้จ่ายนี่ก็เป็นอีกเป้าหมายได้เช่นกัน
ใช่ครับ จริง ครับ อ่าแต่ว่าข้อควรพิจารณาครับคุณเจ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีการรับประกันเงินต้นอยู่ดีนะครับผมถึงจะดูเสี่ยงต่ำมากๆเนี่ยแต่ว่าโอกาสขาดทุนหรือว่าโอกาสที่จะอ่าสูญเงินต้นเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ในทางทฤษฎีนะอืม
อ่า ก็มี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 ครับผมอืม
ใช่ครับผมต้องเปิดบัญชีลงทุนอ่าก็อาจจะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับต้องมีความรู้พื้นฐานบ้างแล้ว
อืม
นะครับจริงๆพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นข้อสังเกตละกันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียอะไรเพราะว่าถ้าพูดถึงการเปิดบัญชีเนี่ยแน่นอนจะลงทุนต้องมีบัญชีหลักทรัพย์ถูกไหม
อืม
รวมถึงการใช้บริการ Lief เองก็ตามหรือเนิ่นๆเนี่ยก็ต้องเปิดบัญชีกับเราถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนเอ่อสิ่งที่หลายท่านเนี่ยถ้าไม่เคยลงทุนมาก่อนเลยแล้วหันมาลองทำดูเนี่ยอาจจะพบความเรียกว่าขั้นตอนยุ่งยากเยอะแยะอะไรนิดหน่อยนะ
อืม อืม อืม
อืมใช่ไหมแต่ว่าต้องเรียนอย่างเงี้ยว่าเป็นเรื่องปกติแหละเวลาเรามาใช้บริการบลหรือว่าบลจเนี่ยก็ต้องมีการให้ข้อมูลเพื่อเปิดบัญชีนะ
อืม อ่าเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนด้วยแหละแล้วก็ผมเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ย
ถูกต้องครับผม ครับจัดไปฮะ ครับ
ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าให้เป็นการลงลงทุนแบบตามเทรนด์หรือว่าตามคนอื่นในกลุ่ม
อืม
คือถามว่ามันลงทุนได้ไหมลงทุนได้และบางทีตัวที่คุยกันในกลุ่มมันก็อาจจะบวกเยอะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมมองมันเป็นข้อเสียคือเขาจะออกตอนไหนเราก็ไม่รู้ไง
อืม
คือบางทีเราเข้าไปก็จริงเข้าตามเขาบวกก็จริงแต่ว่าเขามีจังหวะออกที่ดีอ่ะ
ครับ
และเราไม่รู้อะว่าต้องออกตอนไหนอ่ะพอถึงตอนนั้นมันอาจจะทำให้แบบเราติดลบไปแล้วอ่ะสูญเสียเงินต้นไปแล้วอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าศึกษาให้ดีก่อนอืม
ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนเราจะเดินตามหลังเขาก้าวหนึ่งเสมอนะถ้าเขาเข้าแล้วมาบอกเราเนี่ยหมายความว่าเขาเข้าไปแล้ว
อืม อืมเขาออกตอนไหนเราก็ไม่รู้อืม
ถูกไหมฮะ ใช่ถูกไหมบางทีเขาออกไม่บอกเราหรือเขาเขาจะบอกกับเราว่าออกอ่ะเขาคงออกไปแล้วด้วยด้วยตัวเองถูกไหมครับอ่า
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ไหมเป็นไปได้ก็ฝากพิจารณากันนะมีค่าธรรมเนียมการจัดการครับอันนี้ก็ประมาณหนึ่งอ่า ศูนย์จุดหนึ่งถึง
อืม
ศูนย์จุดห้า ต่อปีก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอกแต่ว่าเรื่องเป็นจุดสังเกตที่เราเราพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละท่านดูนะครับผม
นิดๆหน่อยๆใช่
ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากครับแต่ยังมีความปลอดภัยสูงสภาพคล่องก็ดีนะครับผมเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการเริ่มต้นนะครับผมก็เป็น
อืม
first step ที่ดีนะเปรียบเทียบครับคุณเจ
อ่า เป็นไงครับ
สามหมวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ
ช่วยให้ผมเห็นภาพหน่อยสิ
เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ห้าแสน บาทกับเงินเก็บหนึ่งปีครับถ้าวางนะฝากออมทรัพย์เนี่ยได้ผลตอบแทนมา
อืมเป็นไงฮะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อปีนะดอกเบี้ยก็คือกลับมาประมาณ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าอืม
นะครับปลอดภัยสูงจริงถอนได้ทุกเมื่อแต่ว่าผลตอบแทนต่ำมาก
ก็น้อยไปนะครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
Money Market นะครับกองทุนตลาดเงินนะหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับผม
ครับ อ่าตีประมาณหนึ่งจุดห้า อืม ไปครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อปีนะครับผมความเสี่ยงต่ำมากเหมือนกันสภาพคล่องดีผลตอบแทนดีกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบแค่นี้เนี่ยดูรู้เลยว่ายังไงก็รู้สึกว่าอยากจะลงทุนในตลาดเงินมากกว่าใช่ไหมครับถ้าพูดถึงผลตอบแทนนะไม่ได้เสี่ยงกว่ากันมากสภาพคล่องก็ดูดีเหมือนกันผลตอบแทนดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเงินสดแล้วข้อจำกัดที่ต้องมีเนี่ยยังไงก็ต้องมีเงินสดอยู่ดีถูกไหม
อืม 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 อืม
อืมต่างกันตั้ง ห้าพัน บาทนะครับผมความเสี่ยงแทบไม่ต่างกันเลยการเลือกช่องทางการออมที่เหมาะสมนะครับช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้อย่างมีนัยสำคัญนะ
อืม
โดยที่ระดับความเสี่ยงเนี่ยแทบไม่เพิ่มขึ้นเลยนะตัดสินใจนี้เนี่ยเรียกว่าสร้างความแตกต่างได้ถึง ห้าพัน บาทต่อปีอืม
โอเคก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะ
นะฮะนี่เป็นเงินที่ ห้าพัน บาทไงถ้า
อืม
มีเงินเป็นลูกค้าลีฟลูกค้าลีฟเนี่ยขั้นต่ำก็เริ่มที่หนึ่งล้านถูกไหม
อืม
สิ่งนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะอืมอันนี้มันดูเป็นตัวอย่างเล็กๆแล้วกันนะครับผม
อืม อันนี้ก็จะเริ่มต้นที่เมื่อกี้ตัวอย่างเป็น ห้าแสน ใช่ไหม โอเค
อ่า
ไหนสรุปเป็นไงครับ
ก็นะครับผมการจัดการการเงินอย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการลงทุนที่ซับซ้อนนะครับผมแต่เป็นการเลือกนะฮะใช้เครื่องมือในการออมให้เหมาะสมกับเป้าหมาย
เปรียบเทียบใช่ไหม อืม อ่า อ่าอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
อ่าหรือวัตถุประสงค์ นะครับผมคำถามแรกๆที่เรามีโอกาสได้คุยกับลูกค้าก็คืออ่าคุณไม่ว่าไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีเป้าหมายการลงทุนอย่างไรครับใช่ไหมเราจะถามถามแค่แทบจะเป็นอย่างแรกๆเลย
อืม
ลองจากถามชื่อนั่นแหละนะครับผม
ครับ
นะฮะเงินสดครับใช้จ่ายประจำวันเงินสดฉุกเฉินนะสะดวกขึ้นนะครับผมใช้จ่ายได้ตั้งแต่ละวันนะเป็นเงินฉุกเฉินได้ด้วยนะไม่ควรเก็บมากเกินไปครับเพราะคุณเจเพราะว่ามันจะเสียโอกาสในการลงทุนหรือว่าเสียโอกาสในการรับผลตอบแทนที่มากขึ้น
อืม อืม ใช่
นะครับเงินฝากเพื่อเก็บเป้าหมายระยะสั้นๆนะครับเหมาะกับคนที่ไม่มีแผนจะใช้ในอนาคตอันใกล้ๆนี้
อา ครับ
นะครับผมเช่นอาจจะมีแผนเที่ยวในปีนี้สองปีนี้มีแผนจะแต่งงานดูคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยก็สามารถฝากเงินตรงนี้ได้เพราะว่าสภาพคล่องสูงแถมมีผลตอบแทนให้บ้างด้วย
อืม อืม ใช่ครับผม แล้วก็ถ้าเก็บไว้แต่เงินสดอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นเงินที่เยอะ แล้วมันก็อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้น
ใช่ครับ ถูกครับ
อ่า
นะฮะเอาไปวางที่นู่นที่นี่เดี๋ยวมีหายอีกใช่ไหม
อ่า ใช่ <chuckles> เดี๋ยวหาย เดี๋ยวมีคนแอบหยิบไปอีกอะไรอย่างงี้
นะครับ ครับใช่ไหมกองทุนรวมตลาดเงิน Money Market เนี่ยเป็นที่พักเงินรอใช้ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับผมเป็น
อืม
choice ที่ดีครับสำหรับเงินก้อนที่ยังไม่มีแผนใช้นะครับผมจริงๆก็เหมือนกับเป็นเงินฝากนี่แหละแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะแบบให้มันมีผลตอบแทนมากขึ้นอีกเนี่ยแล้วก็มีเงินฝากไว้บ้างแล้วมีเงินสดด้วยเนี่ยจริงๆก็ขยับไปลงทุนในตลาดเงินมากขึ้นก็จะเป็นช้อยที่ดีเลย
อืม แต่ก็แนะนำว่า
ครับ
ถ้าสมมติเป็นเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มต้นออมเงินเนี่ยก็ให้กองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยเป็นตัวเลือกที่สามก่อน
ครับ อืม
เพราะว่า
ทำไมครับคุณเจ
ผมเชื่อว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นออมเงินอ่ะอาจจะยังมีความไม่ แน่นอนเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็รายรับรายจ่าย ผมเชื่อว่างั้นนะ
ครับ
และถ้าสมมติว่าไปอยู่ในกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ย มันก็จะเกิดเวลาเราเกิดที่แบบต้องการใช้มันก็จะแบบ
อืม
และบวกกับกองทุนรวมตลาดเงินที่วัดนับ ช่วงเวลาการได้เงินคืนหนึ่งถึงสองวันอ่ะมันคือวันทำการนะ
ครับ
ถ้าทำวันศุกร์เขาไม่ทำให้เพราะมันปิด
อืม
อะไรก็อยากให้เป็นตัวเลือกที่สามก่อน แล้วก็ให้มองหนึ่งกับสองอ่ะเป็นตัวเลือกหลักๆก่อน
อา อ่า ก็คือจากซ้ายไปขวาเนาะ
เออ
หนึ่งสองสาม
อืม
ไล่ไป
อืม
นะครับผม เลือกช่องทางการเงินนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่สำคัญมาก การตัดสินใจที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยให้เรามีเงินที่เติบโตขึ้นนะครับผม
อ่าใช่ใช่
ในขณะที่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเนี่ยก็จะพลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทน
อืม
นะครับผม อันนี้ต้องระวังและต้องเรียกว่า concern กันนะครับ อืม
ก็จัดสรรกันให้ดีว่าอยากจะไว้ตรงไหนอะไรยังไง
ครับผม
นะครับ
เริ่มต้นง่ายๆด้วยการประเมินความเหมาะสม ประเมินความเสี่ยง ประเมินความต้องการของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรนะครับ มี มีเงินต้องใช้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ๆนี้ไหม
อืม
ถ้ามีใกล้มากเนี่ย Money Market อาจจะไม่เหมาะ ถูกไหมฮะ
อืม
อ่า ก็อาจจะมีเงินสดไว้ก่อนนะครับหรือว่าถ้ามีนานๆหน่อยเนี่ย
อืม
ก็อาจจะลงทุนในพวกเงินฝากอะไรอย่างนี้ไปก่อน
ใช่
ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็จะมี solution มีทางออกให้ครับว่าเนิ่นๆของเราเนี่ย
อยากจะเริ่มต้นออมเงินแต่ว่าแบบอยากจะออมเงินแล้วก็ครอบคลุมไปถึงแผนเกษียณไปถึงเป้าหมายเกษียณ
ครับคุณเจ อ่ะฮะ
เป้าหมายการใช้ชีวิตระยะกลาง ระยะไกล
ครับ
ครบจบในที่เดียวเนี่ยอันนี้ก็เนิ่นๆ
อืม ใช่
ก็จะช่วยทำในสิ่งนี้ให้เพื่อให้สามารถครอบคลุมเป้าหมายในชีวิต
ถูกต้องฮะ ใช่ใช่
นะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจนเกษียณนะครับ ด้วยกลยุทธ์สามกระปุก
อืม สามกระปุกนั่นเองฮะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ซึ่งก็คือกระปุกหนึ่งเนี่ยแหละที่เรามาคุยกันเรื่องของเงินฉุกเฉินนะ
อืม ที่เนิ่นๆเราก็บริหารตรงนี้ให้
ใช่ ถูกต้องฮะ แต่ถ้าท่านมีเงินสดอยู่แล้วก็ดี
อ่า
อาจจะแบ่งไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่าย อ่า ของรายได้
อ่าก็อย่างที่ผมบอกว่าการลงทุนเนี่ยให้เป็นทางเลือกที่สาม
อืม ครับ
นะครับผมก็จัดสรรเงินสดเงินฝากกันให้ดีให้เพียงพอใช้จ่าย
อืม ใช่
และส่วนที่ต้องการเป็นสภาพคล่องแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร่งด่วนนะครับก็มาเริ่มต้นที่กระปุกหนึ่งของเนิ่นๆก่อนก็ได้
อืม ครับ ใช่ครับ แล้วใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะลงทุนในตลาดเงินแล้วเนี่ย อยากจะ ทำสิ่งนี้เนี่ย ก็ใช้บริการเนิ่นๆได้เลย เพราะว่าในกระปุกหนึ่งเราจะมีการลงทุนในตลาดเงิน
กองใช่เช่นกันเราจะคัดเลือกให้นะครับถ้าแบบลงทุนตัวเองไม่รู้ว่าเลือกอันไหนเนิ่นๆเราเลือกให้อืม
นะครับผม ใช่ครับ อืม ใช่ อ่ะ ด้วยสามกระปุกเนี่ย ไอเดีย เอ่อ คอนเซ็ปต์ก็คือลงทุนให้เต็มทีละกระปุกคุณเจ กระปุกหนึ่ง
ครับ
ลูกค้านักลงทุนเนี่ยจะมีการสร้างเป้าหมายว่าอยากจะลงทุนที่กระปุกนี้เนี่ยด้วยเงินไปถึงกี่บาทนะครับ
อืม อืม
ลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีขั้นต่ำอะหนึ่งร้อย
อืม
ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเนี่ย
ใช่เน้นเป็นการสร้างวินัยนะครับเน้นทยอยดีเซสะสมไปเรื่อยไม่ต้องกลัวว่า
ได้เลย ถูกต้องครับ อืม
ต้องรอมีเงินเยอะก่อนนะครับเราทำมาเพื่อให้ง่ายแล้วเราเน้นสายดีเซเราไม่มีขั้นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องรอเงินเยอะนะครับทยอยสะสมไปเรื่อยอย่างน้อยมันก็ดีกว่า
ครับครับ ใช่ครับ อืม ใช่ อืม ใช่ครับอย่างกระปุกหนึ่งถ้าเกิดลูกค้านักลงทุนเนี่ยกำหนดว่าอยากจะมีเงินฉุกเฉินสัก
อืม
สองหมื่น แต่ลงทุนมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราก็จะลงทุนในกระปุกที่หนึ่งก่อนนะครับลงทุนมาเรื่อยๆ
อืม
ดี ซี เอ มาเรื่อยๆเนี่ยกระปุกหนึ่งก็จะเต็มก่อน
อืม
พอเต็มปุ๊บเนี่ยเงินที่ได้จากการลงทุนหรือลงทุนมาเพิ่มเนี่ยมันก็จะไหลไปที่กระปุกสองเป็นลำดับถัดมาถูกไหมครับ
อืม ในส่วนของเป้าหมายพอเรามีสภาพคล่องหรือสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอแล้วเนี่ยการที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป้าหมายของเรามันจะไปได้ถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นเพราะเราไม่ต้องมาพะวงเรื่องแบบ
อืม ใช่ครับ ครับ
เงินสำรองฉุกเฉิน
ใช่ใช่มีฉุกเฉินพร้อมแล้วไง
อ่า อืม
ถูกไหมครับผมตัวกระปุกสองก็จะให้ลูกค้านักลงทุนเนี่ยได้สร้างเป้าหมายของตัวเองเหมือนกันก็คือบอกเลยว่าอยากจะมีเงินในส่วนนี้เนี่ยเท่าไหร่ดีบางท่านอยากจะมีแผนไปเที่ยวมีแผนแต่งงานมีแผนไปดูหนังไอแม็กเอออะไรเงี้ยก็อยากจะแบบสำรองเงินไว้
อืม อืม อะไรก็ตามอืม
กำหนดได้เลยนะครับหรือไม่มีก็ได้ก็คือใส่ศูนย์บาทได้เลยถูกไหมครับเงินที่ลงทุนมาจากกระปุกหนึ่งเหมือน
ใช่
ดี ซี เอ เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะไปลงในกระปุกสองให้เต็มก่อนพอเต็มแล้วหรือว่ามันคือศูนย์บาทที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะข้ามไปในกระปุกสามได้เลย
อืม เน้นการเติบโตกันไปยาวๆเลยนะครับสิบปียี่สิบปีจนเกษียณ
ใช่ครับผมหลักการ อ่า
อืม
ถูกต้องครับผมแต่ว่าขอย้อนกลับมาที่กระปุกหนึ่งนิดนึงครับด้วยความที่ว่า
อืม
Lief เราเนี่ยเราก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยเกษียณไปพร้อมเราดังนั้นเนี่ยเราอยากจะมั่นใจนิดนึงว่าทุกท่านเนี่ยมีเงินฉุกเฉินพร้อมใช้แล้วแน่นอน
อืม อืม
นะครับเราเลยอาจจะมีการบังคับถึงขั้นต่ำนิดนึงฮะถึงว่าเป้าหมายขั้นต่ำนะของกระปุกที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่น บาทครับคุณเจ
อืมอืม ก็ทยอย
เท่านั้นเลยใช่ครับ
กันเริ่มที่กระปุกที่หนึ่งกันก่อนนะครับ
ใช่ครับผมถ้าเต็มแล้วเนี่ยไปกระปุกสองกระปุกสามก็ตามสะดวกเลย
ครับ
นะครับนะ ผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะว่า
นี่ก็เป็นตัวอย่างสิ่งที่เราเลือกลงทุนให้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับกระปุกหนึ่งเองก็เราจะมีอ่าสองตัวด้วยกันนะที่เราวางไว้ใน
อืม
Money Market นะ perform ได้ดีครับแต่จริงๆเราก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเรียกว่า outperform จริงๆก็มีแหละอยากเราอยากจะเรียกว่า
อืม อ่า อืม
beat เงินฝากอยู่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ ก็อย่างที่เราเอามาเนื้อหาวันนี้มาพูดก็เพื่อคือจริงๆอ่ะ
อืม อ่ะ
การลงทุนก็ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างผลตอบแทนก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆคือเราเน้นในเรื่องของการมีเงินสำรองไว้ใช้นะครับผมซึ่งในกระปุกที่หนึ่งเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือเน้นเป็นสภาพคล่อง
ใช่ ครับ
ไว้รอใช้
ถูกครับ
นะครับผมในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยให้มันทำงานในส่วนของตะกร้าที่สามดีกว่า
อืม
นะครับ
ใช่ครับผมแต่ท่านไหนที่ลงทุนกระปุกหนึ่งครบแล้วไปกระปุกสองเราก็จะอยู่ใน Fixed Income นะครับผมที่จะมีการคัดเลือกมาสามตัวปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็
อืม ปัจจุบันจะเป็นสองใช่ครับผมใช่เป็นสองแล้วอืม
อ่าสองแล้วนะครับ อ่าเยี่ยมเลยฮะแล้วก็ กระปุกที่สามก็จะเป็นพวก Equity พวกหุ้นแล้วก็ REIT นะครับผม
อ่า กระจายกันไปก็มีทั้ง
ใช่
หุ้นโลกหุ้นเทคใช่ไหมอินเดีย
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ถ้าอยากรู้ก็มาถึงกระปุกสามกันไวๆนะครับเน้นรักษาวินัย
ใช่ฮะ
ดี ซี เอ กันอย่างต่อเนื่องเพื่อมากระปุกสามแล้วก็มาดูกัน
ครับ ครับผม
ว่าเราบริหารจัดการเป็นอย่างไร
กระปุกสาม perform ดีมากเลยนะฮะ
นะครับ ดีครับดีครับผม
ไม่รู้สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นตัวอะไรนะอยากรู้จังนะนักลงทุนเนี่ยสามารถเห็นรายชื่อหลักทรัพย์ได้นะครับถ้ามาใช้บริการเนิ่นๆแล้วเนี่ย
<laughs> ใช
กระปุก่ใดที่มีเงินลงทุนเนี่ยก็จะเห็นหมดเลยว่าเราเลือกอะไรบ้าง
อืม
นะครับผมถึงเวลาปรับเปลี่ยนยังไงเนี่ยก็ดูได้ตลอดนะ
ใช่สามารถดูรายละเอียดในพอร์ตได้เลยว่าเราลงทุนมาแล้วเนี่ยแล้วเราบริหารจัดการไปลงทุนในอะไร
ครับ ใช่ครับอ่า
ก็สามารถดูในแอปได้เลย
สนใจก็สามารถดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ด้านล่างของของตัวสไลด์ได้เลยนะครับผมถ้าด้านล่างของผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ
ด้านล่างของพี่มัสได้เลยครับผมอ่า เป็น
ไลน์
ไลน์ Official นะครับมาพูดคุยกันก่อนหรือว่า
Official ครับก็ พูดคุยกันได้
อยากใส่เลยตรงไหนฮะ
ก็ตรงในจอได้เลยครับสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ
<laughs> อืมใช่ครับ
ใช้เวลาเปิดไม่นานนะ สองถึงสาม วันทำการเนี่ยก็ได้เริ่มลงทุนกันแล้วนะครับ
อืม
ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับคุณเจสำหรับวันนี้นะครับผมกับคุณเจก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม
โอเค ไลน์ไปก่อน
ลาลาครับลา
โอเค โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ